สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงธรรมจากพระป่า เพจตำรวจป่าตามรอยหลวงตา หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ วันนี้นำเสนอเรื่อง บาปบุญคืออะไร บุญกับบาปเหมือนน้ำกับน้ำมัน ไปกันไม่ได้จริงหรือ เพจตำรวจป่านำมาเล่าสู่กันฟังครับ มาพูดถึงบุญบาปกันนะครับ บุญคือผลอันเกิดจากการกระทำความดี ส่วนบาปคือผลอันเกิดจากการกระทำความชั่ว และผลของการกระทำความดี และการกระทำความชั่วนั้นเกิดจากเจตนาที่ต่างกัน ฟังให้ดีนะครับ คำว่าเจตนา กล่าวว่าบุญเกิดจากเจตนาดี ส่วนบาปเกิดจากเจตนาที่ไม่ดี หรือจะพูดตามภาษาธรรม ก็จะบอกว่า บุญเป็นผลของการกระทำอันเกิดจากเจตนาฝ่ายกุศล เป็นบุญเป็นกุศล ส่วนบาปเป็นผลของการกระทำอันเกิดจาก เจตนาฝ่ายอกุศล ดังนั้นแล้ว บุญและบาปจะนำมารวมกัน แล้วนำมาหักล้างกันไม่ได้ ทำบุญเพื่อให้หายบาปนั้นทำไม่ได้ แต่บุญหรือบาปอันเกิดจากกรรมหนัก จะให้ผลก่อนบุญและบาปที่เป็นกรรมเบา หรือละหุกรรมได้ ด้วยเหตุนี้บางครั้งเราจะเห็นว่า คนที่เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญเงินทอง และในทางกลับกัน ได้เห็นคนทำแต่ความดีในปัจจุบัน แต่ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน จึงทำให้เข้าใจผิดกันว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ในทางกลับกันทำชั่วแล้วยังได้ดี จะเห็นได้จากคำพูดที่ติดปากโดยทั่วกันว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ คนทำความชั่วแต่เข้าใจว่าทำดี แล้วก็ลุกขึ้นมาเรียกร้องทวงความดี ทวงความยุติธรรมให้แก่ตนเอง โดยนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้ที่ดีกว่าตน และเมื่อได้รับการตอบสนองก็ประกาศก้องว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม เกี่ยวกับเรื่องทำนองนี้เราพบเห็นกันดาดเดือนในสังคมปัจจุบัน ทั้งนี้เนื่องจากเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง คำว่ากรรม ตามนัยยะแห่งคำสอนของพระพุทธศาสนา หมายถึงการกระทำที่มีเจตนาหรือความจงใจจะให้เกิดผลตามที่ใจตนเองต้องการ ทั้งในฝ่ายที่เป็นกุศลเจตนาดี และฝ่ายที่เป็นอกุศลคือเจตนาไม่ดี เมื่อผลของการกระทำเป็นไปตามเจตนาที่เรียกว่ากรรม ตถาคตเรียกการกระทำที่มีเจตนาว่ากรรม สอง กรรมในพระพุทธศาสนาแบ่งเป็นสองประเภทโดยอาศัยเจตนาคือ หนึ่ง หนึ่ง กุศลกรรม กรรมดี อันเกิดจากความคิดหรือมโนกรรมอันสุจริต และงดเว้นจากมโนกรรมอันทุจริต กรรมประเภทนี้ให้ผลเป็นบุญคือ ก่อให้เกิดความสุขกายสุขใจแก่ผู้กระทำ สอง อกุศลกรรมคือ กรรมอันเกิดจากความคิดหรือมโนกรรมอันทุจริต กรรมประเภทนี้ให้ผลเป็นบาปคือ ก่อให้เกิดความทุกข์กายและทุกข์ใจแก่ผู้กระทำ การกระทำที่ผิดกฎหมายจะเป็นการกระทำที่ผิดศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า ซึ่งเป็นศีลที่คฤหัสถ์ต้องรักษา ถ้าต้องการจะเป็นคนดีของสังคม ทั้งนี้เพื่อให้สังคมโดยรวมเป็นไปอย่างสงบ เพราะเพียงลำพังกฎหมายไม่มีทางที่จะทำให้ผู้คนในสังคมอยู่เย็นเป็นสุขได้ ทั้งนี้ด้วยเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย ถ้าไม่ถูกจับกุมมาลงโทษ หรือถูกจับกุมแล้ว ถ้าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิพากษาลงโทษได้ ก็จะพ้นผิดเป็นผู้บริสุทธิ์ ยังคงลอยนวลอยู่ต่อไปได้ สอง มาดูผู้ที่กระทำผิดศีล ในทันทีที่กระทำผิด ด้วยเจตนาถือผิดศีล และถ้าผู้กระทำผิดศีลโอตปะ คือเกรงกลัวต่อผลของบาป ก็จะไม่ทำอีก หลังจากรู้ว่ากระทำผิด ด้วยเหตุปัจจัยสองประการข้างต้น ศีลธรรมอันเป็นคำสอนของศาสนา ยังคงมีความจำเป็นต่อสังคมอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านนำไปพิจารณา ทำบุญทำบาปต่างกันอย่างไร เหมือนน้ำกับน้ำมันที่ปนกันแล้วก็ไปกันไม่ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข อย่าลืมกดติดตาม เรามีข่าวใหม่ให้ทุกวัน สวัสดีครับ